ว่าแต่ คู่ชกหนูคือใครเหรอคะ
แป๊บนะ นี่ คนนี้ชื่อธิดาพร เรียกว่าเฮเรนนักสู้ชาวคูน้ำเป็นไงน่ากลัวไหม
นักสู้ หน้าไม่เหมือนนักสู้เลยค่ะหน้าเหมือนนักวิทยาศาสตร์มากกว่า แค่เนี้ย สบายมาก
นี่ แล้วครูเนี่ยเขารู้เรื่องชกมวยหญิงหรือยัง
ก็อย่าบอกสิเจ๊ จูไว้แค่แบบชกสบายๆชิวๆพ่อไม่รู้หรอกงานเนี้ย ฉันต้องชนะให้ได้
นี่ วันนี้ลูกเปรี้ยวของแม่ต้องสวยที่สุด
สวยๆนะเจ๊
จ้า
อันนี้ของเปรี้ยว อันนี้ก็ของเปรี้ยว แล้วอันนี้ ของใครอะ
ของฉันเอง มีอะไรไหมของใช้ส่วนตัวทั้งนั้นน่ะ
ต้องเอาไปขนาดนี้เลยเหรอ
ออกงานทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องมีหลายๆลุคสินี่สนใจสักลุคไหมล่ะ
ดูดิเจ้าเปรี้ยวยังทนแกไม่ไหวเลย
ปากมึงนี่นะ
ไม่ใช่พี่ฟ้า ฉันรู้สึกแบบพวนท้องมาตั้งแต่เช้าแล้วอะนี่มือก็แบบเย็นๆไงไม่รู้
เปรี้ยว
โหมือเย็นจริงด้วยอะสากด้วย
โห มือกูไหม
โอ้ย เปรี้ยวน่าจะแค่ตื่นเต้นน่ะ งั้นอย่าทำสมาธินะหายใจเข้าหายใจออกพร้อมพี่โอเคไหม ทำตามพี่นะหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆอีกทีนึง หายใจออกยาวๆ เปรี้ยว
ใครตดอ่ะ
ฉันเองขอโทษ
โอ้ยเจ้า
ขมคอเลยอ่ะพี่
หายใจออกยาวๆไม่ใช่เหรอ
ช็อต feel เลย
นี่ จับมือไม่ปล่อยเลยนะ หมั่นไส้นักเดี๋ยวครูมาเนี่ยจะแจ้งให้หมดเลย
ดีขึ้นไหม
หายใจเข้า
จะเอาอีกเหรอ
หายใจ
ใจมัน spark เพราะเธอถูกสเปค
ตัวอาจจะเล็กแต่ว่ามาฉันใหญ่
อย่างอื่นก็เล็ก
เฮ้ยแล้วหนักหัวใครวะ